สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพามาชมนะคะคอนโด ลุมพินีพาร์คเพชรเกษม เก้าสิบแปด ห้องนี้เป็นห้องของพี่เองนะ นี่นะคะ ตอนนี้ปล่อยเช่าค่ะ ติดวอลเปเปอร์นะคะ สวยงามค่ะ นี่นะคะ ห้องของเราค่ะ นี่นะคะ กลอนประตูก็เป็นแบบสมัยใหม่นะคะ นี่ค่ะ มีเฟอร์นิเจอร์ built-in นะคะ หนึ่งจุด อันนี้ก็เป็นเตียงนอนนะคะ ใหม่เอี่ยมค่ะ ตู้เสื้อผ้า built-in แอร์หนึ่งเครื่อง สองเครื่องนะคะ นี่นะคะเป็นที่ครัวนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำค่ะ ในกระจกก็พี่เองนะคะ นี่ค่ะเจ้าของห้องเองค่ะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย ปล่อยเช่านะคะ ราคาถูกที่สุดในตึกเลยค่ะ ห้องสวยงามนะคะ ดูวิวนะคะ นี่ค่ะ วิว วิวกรุงเทพมหานครนะคะ วิวกรุงเทพมหานครนะคะ นี่นะคะ มีระบบสำหรับวางเครื่องซักผ้าด้วยค่ะ พอดีพี่มีหลายห้องนะคะ มีคอนโดทั้งหมดตอนนี้มีห้าห้องก็ไม่ค่อยได้ปล่อยเช่า เออไม่ค่อยได้อยู่นะคะ ห้องนี้ไม่ค่อยได้อยู่จริงๆค่ะนี่ ดูค่าไฟสิคะนี่ เห็นไหมเอ่ย เจ็ดสิบบาทเอง นะ เจ็ดสิบบาทเองนะคะ นี่ค่ะ ถ้าสนใจเช่าก็ติดต่อมาได้เลย ศูนย์หกสี่ เจ็ด อ่า ศูนย์หกสี่ อะไรวะ หนึ่งห้าศูนย์เก้าสามสามสาม <laughs> ค่ะ นะคะ ขอบคุณค่ะ